ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนักสะสม ก็จะมี ไอ้ตุ๊กตา ในโรงหนังภาพยนตร์ อย่างเงี้ย ครบเซตเลยนะครับ เป็น แก้วนะครับเป็นตุ๊กตา ตัวนี้เป็น Transformer นะครับ อย่างนี้อยู่เซตนี้ทั้งเซต250 บาทนะครับมี250 บาทนะครับ ก็จะมี 2 แบบของ Transformer แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ราคา 250 บาท แก้วเดิมๆตัวตุ๊กตาเดิมๆนะครับเก็บสวยเก็บเดิมๆ250 บาท เนี่ย เอ๊ะโอ้ หลุดหน่อยนึง ก็อย่างนี้ เอโคเนาะจิ๋ว กล้องโลก อย่างนี้ ตัวนี้ก็เดิมๆอยู่ในแก้วเดิมๆเลย ตัวนี้เซตนี้ อยู่ที่150 บาท ตัวนี้ อย่างนี้เดิมๆเก็บเดิมๆ150 บาทเหมือนกัน อย่างนี้ เดิมๆเลยครับ150 บาทเหมือนกัน แพนด้า2อย่างนี้เดิมๆอย่างนี้ก็เอาไป150 บาทครับมีแพงที่สุดจะเป็น Transformer นะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรืออยากเก็บสะสมตัวนี้เป็นแก้วเดิมๆพร้อมตัวตุ๊กตาเดิมๆจากโรงหนัง EGV ของแท้ เป็นของแท้ที่เข้าไปในโรงหนังแล้วใช้ดื่มน้ำกันจริงๆหรือซื้อเป็นที่ระลึกกันโอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรืออยากได้ก็ลองทักมานะครับสวัสดีครับ